เพื่อนครับอีกหนึ่งโปรเจกต์สำหรับคันนี้เป็นค่าย Isuzu และเป็น Smart Cab หรือ Space Cab ของ Isuzu นะครับเป็นปี ยี่สิบเอ็ด และที่สำคัญเพื่อนครับปรับสภาพสีมาให้แบบใหม่เอี่ยมแบบนี้แล้วที่สำคัญราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่ขายขายแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาททำราคาโปรโมชั่นครับเพื่อนๆสอง เก้าหกครับทะเบียน ไปดูโครงสร้างนะครับใหม่มากแล้วก็โครงสร้างดีมากเพื่อนไม่มีแกะนะครับดู ให้ดูก่อนเลยใครเห็นแล้วอยากได้รีบโทรมาเลยนะครับมีคันเดียวตอนนี้ มีตอนเดียวคันนี้นะครับนี่ดูสภาพ เพจสวยๆนี่แก้มซ้ายขวาไม่มีแกะนะครับ ดูน็อตฝาโปรงหน้าไม่มีขยับนะครับเพื่อนๆดูเครื่องนะ เป็นเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ขึ้นชื่อว่าประหยัดและก็บอกเลยว่าแข็งแรงทนทานมากๆอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งเครื่องและที่สำคัญเพื่อนๆอย่าพลาดคันนี้ดูปรับสภาพมาโคตรสวยอ่ะมาดูส่วนของช่วงล่างเพื่อนดูใหม่มากครับ และสำคัญกว่านั้นยางเพื่อนๆยาง ยางเป็นของไทยนะยางไทยยางไทย ยางไทยปียี่สิบสี่ครับ ยางปียี่สิบสี่ รถเพิ่งมาถึงครับวันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดใครซื้อทันซื้อนะเพื่อนนะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับปรับสภาพแบบนี้ปรับสภาพรอบคันก็หลายหมื่นแล้วเพื่อนนี่ นะครับไม่ว่าจะเป็น กระจกมองข้างนะครับกระจกประตูนะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นไฟฟ้า central lock พร้อม เนื้อกระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเบาะคนขับนะครับ ผู้เช่าไปหุ้มเบาะมาหุ้มเบาะหนังมา เป็นหนังไวนิลเกรดเอนะสวยมากนะครับจริงๆมันจะเป็นเบาะเนี่ยเป็นยำกำมะหยี่แบบนี้นะครับอ่าอ่ะเผื่อใครชอบนะครับเพื่อนกุญแจได้มาหนึ่งชุดครับ ภายในอ่ะ ขออนุญาตปิดตู้ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเลขไมล์ไม่ใช่ปัญหาเพื่อน นะครับใครซื้อทันซื้อเลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ราคาดีมากๆดู พลาสติกหุ้มตัวบังแดดยังไม่ได้ออกเลยเพื่อนเนี่ยสภาพยังกับป้ายแดง นะครับ เครื่องยนต์ ช่วงล่างเกียร์ดีหมดเลยนะครับ บอกเลยว่า เป็นโครงการพิเศษนะที่บริษัทเรานะครับทำขึ้นมานะครับแต่ก่อนไม่มีนะผมบอกเลยนี่เพิ่งมีแค่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้เดือนนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมรอยอาร์ครอยเชื่อมต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่คือรถเกรดไม่ต้องพูดอะไรมากมันคือรถ น่าใช้น่าซื้อคันหนึ่งเลยนะครับอ่ะครับ ดู นี่ เปิดอย่างนี้เลยเก้าสิบองศาเลยนะครับส่วนในส่วนของตัวแคปเขา และโครงสร้างครับเพื่อนๆดูน็อตไม่เคยขยับ ไม่เคยแกะ นะครับ เบาะแคปยังดูดีอยู่เลยเพื่อนดูนี่ โอ้โหสวยงามไหม ใครหาไปใช้งานเพื่อนไม่ว่าจะเอาไป ใช้ในบริษัทหรือไปใช้ชีวิตประจำวันผมบอกเลยคนคันนี้โคตรคุ้มเลยนะครับประหยัดไปหลายหมื่นเลยเพื่อนซื้อสดไม่มีแบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะดู รอย คิว ซี ยังอยู่นะครับ นี่เหรอรถ สวยๆแบบนี้เอามาทำโปรโมชั่นแบบนี้ ซื้อให้ทันนะเพื่อนนะไม่ได้ทำเฉพาะตัวตัวรถนะ ทำแม้กระทั่งแคลรี่บอยนะเพื่อนนะสีนะครับดูสวยงามมากแต่กุญแจแคลรี่บอยผมไม่ได้เอามาเพื่อนๆนะครับแต่มี liner แน่นอนแต่สวยๆแน่นอนดูนี่ กันชนเสริมท้าย สวยๆเลยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มด้วยครับไม่มีเลยนะครับเนี่ยเก็บงานแบบเกรด A อย่างนี้มาให้เพื่อนเอาไปใช้งานกันโคตรคุ้มผมบอกเลย อ่ะ ดูยางลงยางอะไร นะครับอยู่ครบ แล้วที่สำคัญใครนะครับเอา ใครสนใจไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวผม เพิ่มเติมในส่วนของพ่นกันสนิมท้องรถให้อีกหนึ่งอย่างไปเลยนะครับเออเอา มาดูเอกสารครับเพื่อนครับคันนี้ปียี่สิบเอ็ดครับแล้วที่สำคัญกระบะบรรทุกมีหลังคาคือแคลรี่บอยลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีเซลลำดับที่หนึ่งครับใครอยากได้เห็นไหม เบาะฝั่งนี้ยังเป็นกำมะหยี่อยู่ก็คือเป็นสเปคห้างแล้วก็มีลอกนิดหน่อยนะเพื่อนนะ นี่ตามนี้เลยโหแค่เพราะปรับสภาพสี นะครับก็หลายหมื่นแล้วเพื่อนเอ๋ยใครอยากได้คันนี้มีคันเดียวนะเพื่อนนะที่ทำราคาโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆสำหรับเจ้าตัวโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้อ่ะใครอยากได้ ส่วนของกระบะแคป Isuzu คันนี้ทักมาไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ